เอาก่อนเลยป่ะ
โอเค
ไม่รู้เอาอะไรดีอ่ะ
ผม
เอ้า
พี่
อะไรของมึง
โอเคมีคน add มาแล้วใครก็ไม่รู้
ใครก็ไม่รู้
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 แย่
ก็ไอ้ต้องมึงใช้ชื่อเว้ยเนี่ย
ใครก็ไม่รู้
ชื่อก็เป็นเครื่องหมายคำถาม
ใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ใครก็ไม่รู้
เสียใจ ไปเป็นนกแกดีกว่า
ต่อยเพื่อนไม่ได้แต่กูสามารถแบบ เคร
มานี่ไอ้โตนเดี๋ยวกูจะสอนวิธีเล่น
เนี่ย
มานี่มานี่
ครับ
เข้าหากำแพงกดเดินแล้วคลิกซ้ายค้างเพื่อการปีน
โอ้
อ๋อ
มีนี่ว่ามี
ถ้าปล่อยมันก็ร่วง
ตอมแมงเป็นตั้งแต่เข้า ตอมแมงเป็นตั้งแต่เข้าเกมเลย
แล้วก็ไอ้ต้องถ้ากลัวว่าไม่ถึงอ่ะให้ แบบว่าแม่งปิ่มๆจะถึงไม่ถึงก็กดชิปจะเด้ง
เดี๋ยว
อ่ะลองดู
ผลักเพื่อนได้ด้วยเหรอ
เนี่ยขึ้นมาแล้วกดชิปมันจะเด้งขึ้นมา แล้วก็สำหรับคนที่ยังปีนไม่ถึง
ผักอะไรอ่ะ
ให้กดคลิกขวาตอนปีน
รู้ว่าไม่สูงขนาดไหน
เอ้าหมดไม่ว่าจะสู้ เอาอย่าง
นี่ขนาดเกมไม่มี
เสียงแปลกๆวะ
ขนาดเกมไม่มี PVP นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยมันไม่มีชูแขนหรอวะไอ้เหี้ยชูสูงกว่านี้ได้ไหม
ไม่ต้องมีผีแล้วตีกันได้
ไอ้สัตว์พวกกูทำเชี่ยไอ้โดนเรียปีนขึ้นมาไม่ได้เลย
มันอยู่ไหนวะ เอาขึ้นมาขึ้นมา
มันเล่นยังไงวะ
คลิกซ้ายค้างไอ้ควาย
กูกดอยู่
เดินคลิกซ้ายค้างมึงคลิกขวาอยู่ไอ้ควาย
อ๋อ
พวกมือพวกกูรอชูแขนรับแล้ว
ไอ้โง่มึงนี่มันโง่จริง
เร็ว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 นนเร็ว
เออ
เฮ้ยเชี่ยเลย
ในขนาดสนามซ้อมแล้วเนี่ย
ไป
ชูได้ไหมมึงชูขึ้นฟ้าได้ไหมชูไม่ได้หรอไอ้เหี้ย
ไม่ได้ แต่แค่เว้ย
แล้วเอาหล่นจะได้รถอะ
โอ้
เอาล่วง
เว้ย
ตรงจะพาทุกคนไปได้เลยพี่เห็นนะกล้องอ่ะ
อะไรพี่
จะวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเห็นไปแล้ว
ดู
ไป
นะครับผมคือผู้ตรวจ
กด R
พี่ลินลองเร่งเสียงไลฟ์ปะ
คุณไม่ให้เจ้าหน้าที่ตรวจหรอไม่ใช่เจ้าหน้าที่
อ๋อมีอีโมดอ่ะ
เออ
มีกูเลยดิ ไอสัตว์ลงพร้อมกันเลยเหี้ยเหมือนรู้ว่าจะกดอันเดียวกันแล้วกูก็ไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
กดตัวน้ำแสดงท่าทางนะพี่
แต่พี่ต้อมชวนแม่งมีปุ่มของพี่มิชวนแม่งไม่มีปุ่ม
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ใครได้บอกว่าไอ้เหี้ย
ไอ้โตเข้ามาดิ
เออกูลองอ่ะเดี๋ยวกูลองให้ถ้ากูเข้าไม่ได้แสดงว่ามอดไม่ทำไง
ไอ้นนท์มาแล้วไอ้เหี้ยกูเชิญไม่ได้กูเป็นหัวห้อง
เป็นหัวห้องแต่เชิญไม่ได้คือเหี้ยอะไร
ต้องใช้บารมีต้อมป่ะ
คนอ่ะกูลองอ่ะกูลองใครขอสักคนหนึ่ง
อ่ะกูเชิญ
มึงเชิญ
ขึ้นไหม
เหี้ยเอาของวีไม่ขึ้นวะ
ไอ้
ไอ้เหี้ยพี่ต้องเชิญดิพี่ต้องเชิญดิ
เฮ้ยต้องขึ้นว่ะอะไรวะ
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
บารมีต้อมเลย
ปัญหาอยู่ที่มึงมึงคือปัญหา
กูงงแล้วไอ้เหี้ยอะไร
ปัญหาอยู่ที่มึงมึงคือปัญหา
มันอยู่ห้าคนนะสรุป
เออครบแล้วครบแล้ว
มึงคือปัญหา
ไม่ได้เล่น
เดี๋ยวปิดไมค์ก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวดู
อะไร
มีพวกไอ้นี่โดนดู
อะไรวะ
ดูมีนี่ด้วย มีเคลี้ยงเลยไอ้เหี้ย
มีเครื่องลูกชิ้น
เคลี้ยงของแสะเคลี้ยงของแสะอะไร
เฮ้ยเขาไปกันไหนวะ
เฮ้ยไปไหนกันแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยว
รีบไปไหน
เฮ้ยคุณฮิโร่รักไหน
เฮ้ยลิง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 
ลิงไอ้เหี้ย
เฮ้ยลิง
ไอ้ปลาของใส่ลิงปลาของใส่ลิง
เจ็บเจ็บนะมึงเจ็บนะเว้ย
เจ็บเจ็บเจ็บไอ้นนท์เห็นตอนนนท์ตีข้ามแล้วเอา
ไม่ใช่อย่างงี้ดิ
ปลาใส่หินปลาใส่หินต้อมปลาใส่หิน กดค้างกดค้างกดค้าง
ปลาใส่หินกดค้างกดค้างแล้วปล่อยแล้วปล่อย
ปล่อย
กิน
ไปเก็บลูกมะพร้าวมาอีกครับลิง
เดินตามมา
นั่นคือสิ่งที่กูต้องปีนใช่ไหมนั่น
กูบอกนะ
อะไรนะพี่
อันเนี้ยคือ tutorial เว้ย ที่มึงเห็นนะที่มึงเห็นอันเนี้ยคือ tutorial เว้ย
ไอเนี้ยนะ tutorial
เออนี่แหละ tutorial
หน้ามึง
เดี๋ยวมึงเห็นลูกสองแล้วมึงจะโอ้โหเลย
โอ้ยลง tutorial ใหญ่ดีว่ะไปเถอะ
อยากลองเหรอ
โอ้โหโอ้ยอย่าเลยไอ้เหี้ยอะไรก็ดูอันตรายไปหมดอะตอนนี้
โอ้โหอะไรวะมันก็แค่พุ่มหนามธรรมดาเอง
ไหนเครื่องหนามเหรอ
ไม่ธรรมดาเท่าไหร่นะ
โอ้ยตบลองโอ้ <laughs> ตบได้ นั่นแหละกูรู้กูเคยเดินป่านะ
โดนไปก็ติดพิษแค่นั้นเองไม่เห็นยากเลย
ไงอะ
ขึ้นมาขึ้นมา
จะหมดหลอดแล้ว
ขึ้นมาไอ้ตรงขึ้นมา
ขึ้นไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ขึ้นมาไอ้ตรงขึ้นมาอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
พี่แล้ว
นิดเดียว
กูหมดหลอดแล้ว
อ้าวคนรอด
ไปยังไงวะ ชิบหายแล้วโดน
ตัวอะไรวะ
ตกใจกบ
อันเนี้ยห้ามเหยียบนะ
กล่องว่ะ
ห้ามเหยียบต้องเหยียบ
อะไรนะพี่
บอกห้ามเหยียบไม่เคยพ้น
ช่วยกูด้วยอ่ะ
ใครโดนย่างสดวะ กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่ข้างล่างแล้วกูกลัวแล้วไอ้เหี้ย
เยลลี่ที่พื้นห้ามเหยียบนะ
กูไม่อยู่แล้ว
ไหนนะ
ใครก็ตาม
เอ้ยไม่ถึงเลย
อ๋อกูถึงโอเคมา
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
ดึงกู
ซ้ายมาจับมือกันมัน
โอเค
มือขวาไว้เขาลบกัน
เร็วเร็วลูกเสือไปจับมือขวากูยื่นมือซ้ายไม่ได้ว่ะเอามือขวาไปก่อนแล้วกัน
มันหายไปคนนึง
เว้ย
อยู่นู่นนะพี่
พี่รู้
อยู่ไหน
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น
พี่รู้
โอ้โห
สะพานเดินคนเดียวนะเว้ยเดินคนเดียวเดินคนเดียว
เอางั้น
เดี๋ยวมัน
งั้นไปเดินสะพาน
แล้วถ้าเดินโคจะเป็นไง
อ่ะลองดู
เอาโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าเอ้ยไอ้โดนไปแล้วไอ้โดนวิ่งวิ่ง สะพานแตก
เว้ย
เว้ย
เฮ้ย
ไปเอาอีกดูมาแล้วออก
เฮ้ยกูดีรู้ตกแล้ว
ขีแตก
เชื่อผมพี่ว่า
ไปยังไง
อุ้ย
ไอ้เชี่ยไม่มีทางไฟแล้ว
ไม่มีทางขึ้นนั่นน่ะตรงนั้นน่ะเราต้องออกขวาแล้วอ่ะ ก็อย่างนั้นร่วมก็ต้องตายสิวะ
เฮ้ยล่วงคนเรา ไม่ตายเว้ย
คนเรามันตายเมื่อถูกฆ่าควาย
คนเราล่วงลงมาไม่ตายอย่างน้อยก็แค่ขาหักวะ
ถึงหรือยัง
เฮ้ยเสียงแล้ววะ <laughs> อย่า
ถึงหรือยัง
ไอ้เหี้ยพีซีซ่าจะแบกกูอยู่ไหนวะ โน โน อุ้ยไม่ได้นะตรงนี้เป็นเขตน้ำแข็งอะต้องขึ้นบันไดอย่างเดียวอะเหี้ยต้อง
เสิร์ฟก่อน ถึงไหนกันแล้ว
เสียงใครวะ เหี้ยเสียงใครวะ โดนดีนวะ
รับนะ
เหี้ยไปไงวะ
อยู่ไหนกันหมด
เอาเชือกอุตส่าห์ให้เชือกไป
case scenario การไว้ใจคนผิดคนนี่
ต่อหน้ากูเลย แล้วกูจะเหลือเหรอ
ไม่ได้
คนแบกตายแล้วเหรอ
ไปก่อนเพื่อนเลย
พวกมึงอยู่ไหนกัน
พวกมึงอยู่ไหนกัน ไอ้เหี้ย
เสียงใครวะพี่ต้อมเหรอหรือพี่มีวะ
เสียงโอมิ กูกลายเป็นอะไรนะ หนัง เป็นโค้ด
คนแบกตายไปแล้วเหรอ
คนแบกตายไปแล้ว ไอ้เหี้ย อิลูดันรักแต่ไม่หายโดนตัว
รักแตรมากเลยอะคนนั้น
ไอ้เหี้ย
ถ้าจะต้องทิ้งแตรกับของมีค่าเขายอมทิ้งของมีค่าเพื่อ นั่งเป่าแตร
เป่ามากๆระวังมีอะไรตามหลังนะ
ทางไม่โคตรน่ากลัว
ถึงจะไม่ใช่อันนั้นก็เถอะ
พี่มีมันอยู่ไหนของมันวะเนี่ย
อยู่บนเขาแล้วมั้ง
กูนั่งแคมป์ไฟรอพวกมึงเนี่ยเฮีย
ตั้งแคมป์ไฟรออยู่เนี่ย แต่ตะโกนพวกมึงอยู่นะ มึงพูดดิกูรู้สึกไม่โอเลยวะเป็นตอนลงแวะ เอาเหี้ย โอ้
เขาถึงแคมป์
โอเคดีครับ
พอถึงแคมป์ทุกคนก็ได้เกิดแล้ว
ค่อยๆนะพี่ ค่อยๆนะ
ต้มตายเหรอต้ม
โอ้ยเหี้ยเหรอ
ลงช้านะพี่
โอ้มันก็สูงอยู่นะพี่ พี่จะรู้ได้ไงว่าข้างล่างมันไม่ใช่เหว
อีกคนนึงอยู่ไหน
ขึ้น
โอเค
อ๋ออยู่นี่
ได้พี่ได้พี่ได้พี่
พี่ต้อมแม่งแบบเป็นผีแบบผีชั่วไอ้ ตายเขา
ไอ้ตอมตายซะ ผีซีซ่า
ต่อมากๆระวังมีอะไรตามหลังนะ
แม่งแบบเป็นผีร้ายกับผี ที่ไอ้
เอาเร็วๆไอ้ตรง
ผีร้าย
อะไรนะ
เร็วๆหรือมึงคนเดียวน่ะ
ผมตายไอ้ตัวเขียวๆอ่ะ
ไอ้ตัวอ๋อพี่ต้อมมึงเหรอ
ไอ้ตัวเขียวๆพ่อผมตาย โอ้ทางนี้ไปไงล่ะเดินอ้อมเลยปะ ยังมีแต่ดาว เห็นพี่
ถ้าเราไปตรงเราจะได้
คุณฮิโรนัทไปไหนละ
ปีนไปก่อน
ไปตรงเราจะได้ชุบทันทีเลย
อยู่ข้างๆกูเนี่ย
โอเคกูรู้แล้วไอ้เหี้ย
เออกูรู้แล้วไอ้เหี้ยไปไม่ถึงที
หิวไหมเดี๋ยวส่งอาหารไปให้
ไม่ต้องผมนะแบบสองนี่เหี้ยมาก
ไม่อยากเล่นด้วย
งั้นเดี๋ยวชูพี่ซีซ่าเลยงั้นเดี๋ยวชูพี่ซีซ่า
เลย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่มีใครได้รอดพ้นจากความชิบหายทั้งนั้นเราต้องชิบหายไปด้วยกัน
ขึ้นมาให้หมด
นี่ไงสีเขียวอ่ะสีเขียว
คลาสแบส
พี่ลินมึงไม่ต้องเอาของกินแกได้สัตว์
สีเขียว
แม่เอาอาหารยัดปากกูไอ้เหี้ย
โอ้ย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 
เอ้ยใครนอน เอ้ยมานี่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 
โอ้เอา
มานี่มานี่ ไอ้ตรงมานี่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 นี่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 คนนี้คนนี้
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย
พี่ลิน
เอา
โอ้
แบกดิแบกดิแบกดิ แบกแบกเออ
เหี้ย
คุณกุตานีเอ้ย
แบกหาเลยกูลำบากเยอะ
วาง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  วางวางเออแล้วก็เอาตื่นซะก่อน ยัดปาก
ยัดปาก เอา
เฮ้ยพี่
คุณแอคเนี่ย
ไม่กินนะ
มึงเก็บไปแดกเองเหอะ
ไปไหนแล้วบ้างอะ หาทางไปยากเลย ใครปีนอะพี่ดินเหรอคนนั้นใครอะ
ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เย้ย
เหี้ยอะไรวะ ชิบหาย
เลย
เหลือที่รู้ตอนหน้าต่อตาเลย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เหี้ยสิโอ้ย
ตอนเนี้ยผีไม่กรี
ครบคนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
หมดแล้วเนี่ย
สู้ๆนะเพื่อน
สัตว์โยนมันฟอให้กูแย่ไอ้เหี้ย
มึงมันเด็กสมบูรณ์สุดแล้วอ่ะ
โคตรเออ
ถ้ามีต้นไม้
ผมบอกไม่รู้ผมเนี่ยแบบนี้มันดูแบบ
ไอ้เฮ้ยกินแอปเปิ้ลนะ
พี่เห็นไอ้ผลไม้สีม่วงแล้วพี่กินได้นะผมกินแล้ว
ไม่เชื่อมึงหรอกกินแล้วมึงก็เป็นอย่างนี้ไงกินแล้วก็ตุย
กินแล้วก็ตาย
กูรู้
กินได้กินแล้วตาย
ผลไม้สีม่วงเพิ่ม stamina กินได้กินได้
กินได้เชื่อผมไหมอ่ะ
พี่กินไปเพิ่ม stamina
กูจะเชื่อวิญญาณเดี๋ยวพวกมึงเหรอ
แม่งแบบ
เชื่อ
ไม่น่าไว้ใจเลยเหี้ยคนที่พูดเนี่ย
กูเชื่ออะไรสัตว์กูจะแดกแค่แอปเปิ้ลแน่ไอ้เหี้ย
คนที่พูดได้เป็นคนยัดยาก็ไม่ดี
ได้ผลไม้สี
คนที่พูดนี่แม่งแบบเป็นพวกวางยาชาวบ้านเขาไอ้เหี้ย
อร่อยกินได้กินได้ตรงไงพี่กินอยู่จะไม่ได้เหรอ
เครดิตไม่มีเลย
อย่างที่ผม
อ๋อผีมันมาตายทางนี้ใช่ไหมมันก็เลยบอก
เออมีคนบอกให้ต้องมาโดดเอง
มาตายแทนที่กูด้วย
ไอพี่ขึ้นไปขึ้นไป
ทางอุ้ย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 
เกิดใหม่แน่นอน
ไปเกิดใหม่
เชื่อกูกูบอกให้มึงขึ้น
อย่าคิดนานมันลดเรื่อยๆนะมันลดเรื่อย
ทางเลือกของแกทางเลือกของแก
เช็คอยู่
ไอ้เหี้ย
พี่ต้องเดินผ่านหนาตรงนั้นไป
แม่งแบบเป็นสัมภเวสีข้างทาง
โดดเลย
ออกซ้าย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 
กูเพิ่งมาจากซ้าย
ค่อยลงค่อยลง
ให้น้องได้เล่น ให้น้องได้เล่นเถอะโดดเถอะเพื่อน
ๆให้
น้องจะได้เล่นไง โดดเถอะเพื่อน ไม่เหลือใครแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละรอ
ไหวแล้วสัตว์
วิ่งไปกดที่ซ้ายลงซ้ายลงลงลงก่อนกดลงแล้วไปทางซ้าย
โดดเลยโดดเลย
เหี้ยตอนนี้แบบเสียงแตก
โดดเลยให้โดดเลย
นั่นแหละ
เสียงซะด้วย
ไอ้เหี้ยเลิกกวนประสาทกูได้แล้ว
โดดเลย โดดซะที
ไม่ได้แล้ว
โดดเดี๋ยวนี้ ฟังเสียงในหัวตัวเองสิ โดดเลย โดดเดี๋ยวนี้
ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายด้วย
ได้
เอาหาโดดเลยเสียงในหัวเสียงในหัวตีกัน
โอเคได้อยู่พี่
ผมดู Discord ผมเหมือนจอ
เฮ้ยเชี่ยผีใครยุ่งหน้าจอกูยังว่าสัตว์
เฮียแล้วเขายอดอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โห
ยอดอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ใกล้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 ถึงแล้วพี่ใกล้ถึงแล้วแต่พี่ต้องเดินออกอีกนิดนึง
ความสำเร็จมันอยู่ไกลไปนะ โดดดีกว่าง่ายนิดเดียวเอง
โดดหัวแล้วจะได้มีคนเพิ่ม
ยืนเขียวๆยืนตรงเขียวๆกัน
ได้พี่ได้
คนกล้องเนี่ยเมื่อกี้ใคร
ไอ้
แล้ว
โดดเลย
เย้เฮียกูไม่เคยปีนเขาด้วยไอ้สัตว์ปีซ่าเพิ่งบ่นกูตาตะกี้เฮ้ยเฮียเมื่อกี้ไม่ผ่านเลยเฮียรอบนี้กูเล่นอยู่คนเดียวเลยไอ้เฮียเนี่ย
ผลไม้ฟ้ามันกินได้
เหลือเป็นผีหมด
หมอไม้ฟ้ากินได้
จะได้มีผีโดนแล้วเพิ่มไง
ผีโดน
อ้อมขวาขึ้นก็ได้ขวาไปเรื่อยๆอ่ะ
คอยดีกว่าต่อแย่เฮียโคตรเฮีย
อีกชั่วโมงเดียวน้องชายก็จะไปนอนแล้ว อยากเล่นด้วยกันกับน้องไม่ใช่ไหมล่ะ โดดซี่โดดเลย
โดดที่โดดเลย
กูจะบอกไอ้ฟันนะไอ้เฮียว่า
เสียงในหัวพี่ตรงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอฝนตกหยุดก่อนเพราะว่ามันจะกิน stamina 2 เท่า
ผมจะบอกไปไว้อย่างนี้เลยกูจะอยู่ให้น้องดูรอดูความสำเร็จของกูไอ้สัตว์
นั่นมันไม่ใช่ความจริง
เบี่ยงขวาเบี่ยงขวาพี่เบี่ยงขวานิดนึงเบี่ยงขวานิดนึง
นั่นมันไม่ใช่ความจริง
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ย
นายอยากจะโดดแทบตายแล้วใช่ไหมล่ะ
เนี่ย
พี่
ระเบิด
พี่
โอ้เฮีย
รอก่อนรอเมฆมองมันหายก่อนเหมือนมัน
ขอไปกินแอปเปิ้ลกันได้ไหมเดี๋ยวเช็คกันดิ
ต้องมาโต นั่นนะพี่ด้านล่างอ่ะ
ซ้ายขวาล่างนายมีแอปเปิ้ลถึง4 ลูกเลยนะ โดดเลย
เกลียดเลย
ขวาซ้ายเลยสัตว์
ผีตัวก็เชียร์ที่หมายเชียร์ให้โดดโดดเลย
โอ้ยเฮียซ้ายพี่เฮียไปเลย เดี๋ยวไปเช็คขวาก่อน
นี่ไง
ขวามันมีแอปเปิลนะพี่
แอปเปิ้ลกินได้รู้อยู่
ได้เนี่ยกินเลย
เออแล้วขึ้นขวา
กินได้กินได้กินได้จริง
น่าไอ้สีจะกินได้
ผีเฮียเต็มตัวกูแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้ผีอะผมอยู่ใน Discord
พี่อยู่ที่คอยรอบกูไอ้เฮียเนี่ย
วิญญาณตามติด
อยู่ใน Discord แต่ว่าตายคนแรกเลย
ผมมันโดนระเบิดอะทำไงได้ระเบิดพิษ
ไอ้เฮียแล้วมันอยู่
พิษยาวเป็นเกตรีเลือดไม่ได้
เราต้องไปทางไหนวะไอ้เฮียมีแต่บอก
ก็นี่ไงตรงขึ้นไปเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว
เดียว
ต้องสำเร็จอยู่ใกล้ๆ เห็นควันหรือยัง ข้างหน้ามึงอะ
ข้างบนเหรอ
เออข้างบนน่ะ
ข้างบนข้างบน
แป๊บกูยังไม่เห็นตาไม่ดี
มันไกลไปใช่ไหมโดดดีกว่าโดดเลย
กูมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
คนเขาไม่คาดหวังไง
ไอ้ข้าวกล่าวเออแพ้แล้วเว้ยไอ้เหี้ย
แต่ว่ายังก่อนว่ะไปกันต่อเว้ย
ไปกันต่อ
โดนไปไง
โคตรโคตรเทพ
ผมไปนอน
ไปไหน ไปอ่ะ
อิแพ็กเอาไว้ใช้ตอนหนาว
ได้ได้ไม่ว่ากันโอ้
ไม่พี่คือกู มันผ่านแล้วไงไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่ใช่หิมะก็หิมะนี่หว่า
กูลองตายไม่ตาย
หิมะหิมะหิมะแล้วไฟ
โอ้
เว้ย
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 ข้างล่างข้างล่าง ก่อนก่อน รู้แล้วทำไมยาก
เว้ย
เหลือจะเชื่อ โอเคโอ้มีต้นไม้แล้วมีต้นไม้แล้ว พี่ลิงค่อยๆมา
โอ๊ย
โอ้โหเหี้ยไปรู้ไหมรู้ไหมสี่ม้วนสี่ขวาไหม
ขวา
โอกาสสูงกว่านะว่า
โอ้แต่มันโอ้ยเหี้ยแต่แม่งเป็นเหวว่ะ ถ้าโดนพายุก็ต้องย้อนกลับมาอยู่ดีมีแต่หมอกจะหนาวตายอ่ะมันไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ข้างบนข้างบนต้องขึ้นบนได้อยู่ โอเคขึ้นบนแล้วรอ recharge เอา โอเคเหลือแต่เราแล้วไอ้เหี้ย อ้าวไอ้บีเรียบร้อยเล็บเลย โดนไล่ไปนอนแน่เลยวะ อยู่สองอย่างกันนะ
กูบักจอดำอ่ะ มองอะไรไม่เห็นเลย
อ้าวเหรอ
เออ
ขาวจั่วเลย ส่วนพี่ลินไหลลงไปตะกี้
เมื่อกี้กูหลับแล้วกูก็ หลับตลอดไป
อาหารกับน้ำผม
จอมันดำมองแล้วไม่เห็นนะ
แต่ต้องมีแล้ว เอาขนมมาแล้วกันเดี๋ยวไว้กินตอนหลังตอนนี้ยัง โอ้ยชี้โอ้ เหี้ย โอ้ โอ้ต้องไปซิ่งนู้นว่ะ ข้างบนอะไต่ซิ่งนู้นแล้วว่ะ เหี้ยพวกกูเล่นเป็นในนี่เลย กูสาพาพี่ดินได้มาถึงตรงนี้แต่พี่ลินกูไปไม่ถึงว่ะ